สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกคู่สระบุรีเล่นในบ้านพบดันกลางที่สิงห์เก็บได้เก็บระหว่างยาวซ้ายครับมีหลุดขึ้นมาดูหลุดเดียวอย่างนี้ของทางธิติพันธ์พ่วงจันทร์โอ้โห
โอ้โหยิงด้วยซ้ายครับกลายเป็นว่าผ่านหน้าประตูไปเดี๋ยวต้องดูว่าเจตนาคือยังไงนะครับเพราะมีตัวโฉบมาแต่โอ้โหต้องยอมรับว่าจังหวะสวนกลับตรงนี้ของเมืองทองทำได้ดีมากครับ จากเสียเตะมุมครับกวินออกบอลยาวมาแล้วตัด
อองรีพลิกได้ครับพลิกให้ดียุบลำทะลุช่องของทางดียุบบีลำโดนแย่โดยสุพรรณผู้สินไม่ว่าอะไร แล้วมาเดาเมียนเบลลงเปิดย้อนไปแถวสองสโนปฐมชัยเสือสกุล 1-0 ครับที่เรามีทำได้
โอ้โหนาที 28 ครับขึ้นนำแล้วครับสระบุรี ทีมชุด ไทยลีกของสระบุรีดูครับจังหวะควบมาแล้วสุพรรณจิ้มโดนบอลครับจังหวะนี้แต่ว่าเบลลงไม่ยอมหยุดครับวิ่งไปเอาบอลมาแล้วตอกส้นให้กับบิลัมชิ่ง 1-2 มองเห็นแล้วครับว่ามาจากข้างหลังนะครับไหลให้เลยเท้าซ้ายด้วยครับโอ้โหแล้วยิง หมดสิทธิ์แล้วครับกวิน
จังหวะที่สุพรรณโดนสั่งสกัดได้ก่อนแล้วนะครับเจอบอลมันน้ำหนักมันขาดไม่หลุดออกหลังทำให้ไปลงตามมาเก็บได้แล้วก็
ใช่ครับ นี่ครับ ยังต่อเนื่องครับยังบุกต่อเนื่องครับสระบุรี15 นาทีสุดท้าย
ยังไม่หลุดเกมนั้นต่อ มาริโอพักออกให้ครับดูเหลี่ยมนี้ของทางเมืองทองมาได้ แล้วหาจังหวะข้างหน้าไปรอที่นั่นรอแล้วบอลเปิดแถว2ที่สารัชอยู่เย็นโอ้โห
โอ้ตีเสมอได้เร็วเลยครับโอ้จังหวะนี้ต้องชมจังหวะเกมรุกขึ้นมาของทาง SCG เมืองทองครับและจบที่สารัชอยู่เย็นครับครับ ธิติพันธ์ครับที่เติมขึ้นมา หลอกเข้าซ้ายแล้วโยนมาจุดนัดพบไม่มีใครประกบเลยครับยิงตกพื้นโอ้โห ดักจังหวะลำบากครับบอลแบบนี้ครับพิสารดอกไม้แก้ว
เอาครับเมืองทองกลับขึ้นสู่เกมได้ มาว่ากันใหม่เกมก็พลิกไปพลิกมาแล้วครับการมา ทาง <laughs> ปฐมชัยขยับก่อนว่า
ข้ามคานไปไกลเลยครับ ใช่เสือ
ต่อโดยสารัตนะครับ มีตัวทะลุช่องมาแต่พิสารอ่านได้ครับลูกนี้ตัวผู้สิน เงียบ โอ้ไม่เงียบถ้าไม่เงียบอย่างนี้ก็เป็น โอ้พิสารโดนใบเหลืองก็เป็นจุดโทษครับ
โอ้โหเสียจุดโทษเลยครับ
โอ้โห
โอ้พิสารดอกไม้แก้วจังหวะตัดสินใจออกมาเดี๋ยวต้องดูคีตันซีวาถึงบอลก่อนครับนี่ครับจิ้มถึงก่อนครับชัดเจนครับจังหวะนี้
พิสารไม่โดนบอลนะครับไม่ถึงบอลนะครับโอ้โหครับดูว่าคลีตันก้มหน้าเล็งมุมในใจแล้วว่าใช้มุมไหน
ใช่ครับใช่ครับ
2-1 แซงแล้วครับ
ประตูที่ 24 ของคีตันซีวาในลีกนะครับ ดูครับจังหวะเท้าขวาลูกนี้ไปคนละทางครับ นี่ถือว่าเป็นการกลับมา เยือนถิ่นเก่าของตัวเองด้วยนะครับที่อบจ.สระบุรีแห่งนี้
สุเดชธงชัยไหลให้อองลีโฉบจะคลองบอลไม่ได้โอ้ก็เลยเสร็จเปียพลเลยครับ แต่โอ้กวินไปพลาดอย่างเดียวอองลีโอกาสทองแล้วโอ้โห
โอ้โหจังหวะของกวินครับก่อนหน้านี้เขาเตะลูกตั้งเตะพลาดไปแล้วนะครับโอ้โหแล้วเหมือนลูกนี้ไหลให้เบอร์นาร์ดองรีเลยครับเจ้าตัวเร่งไปหน่อยครับ แต่งแล้วพยายาม โอ้ยจังหวะนี้ถ้าเสียประตูนี่กวินรับเต็มๆเลยครับ คือกะยิงเต็มข้อเลยครับเบอร์นาร์ดองรีหนีปิยพลได้แล้วครับนี่ครับ ขวาของเขาหลุดกรอบออกไป
ได้บอลดวลกันกับสามารถแล้วคิตันโฉบครับเข้าในมาในด้วยขวาเป็นขวาไม่ถนัดเท่าไหร่โอ้โหแต่ว่า 3-1 ครับ 3-1
โอ้โห ปิดเลยครับลูกนี้ มาริโอยูรอฟสกี้ครับ แล้วก็ ทำให้เกมนี้น่าจะยากสำหรับสระบุรีมาเนี่ยเหลือ2คนครับเกมรับของ สระบุรีลากลุยมาเองเลยครับคิตันซิวานี่ ฉีกไปแล้วแต่ว่าตัดสินใจตะลุยเข้าไปยิงเองครับเท้าขวาของมาริโอยูรอฟสกี้ แล้วยิงดีมากนะครับยิงไปที่เสาแรกหมดสิทธิ์เลยครับพิสารดอกไม้แก้ว 3-1 ครับ
ดูขวาเหมือนจะไม่ถนัดแต่ว่าจังหวะนี้ยิงได้คมกริบเลยนะครับมาริโอ 3-1 ปลอกแขนไปเสียบธงนี่มา
แต้มจะเท่ากันที่32คะแนนนะครับ
ครับ บอลมาของทางยุบบิลัมถึงแล้วครับซ้ายองลีเอาแล้วครับไล่มาได้2-3โอกาสยังพอมีสำหรับสระบุรีแล้วครับ
โอ้โหยังไม่จบครับ โอ้ดูครับจังหวะขึ้นทางขวาแล้วเปิดโค้งมา
สุริยการ
ไม่โดนเลยนะครับจังหวะโฉบมาเนี่ย เดี๋ยวดูว่าโอ้มีอาจจะมีฉลับนิดนึงครับบอลเลยหลุดมาถึงที่เสาไกลตรงนี้โอ้โหยิงยังมีชนเสานิดๆครับ แต่ก็ดีพอที่จะเป็นประตูไล่มาครับ2-3ครับนาที85
อีก5นาทีครับต้องการ
มาที่ธิติพันธ์ด้วยครับ
ครับจังหวะสวนของคริตันมาคนเดียวเขามาคนเดียวดวลกับคมกฤษหนีคมกฤษได้หนีได้แล้วซัดของคริตันซิวาโอ้โหจบเลยครับจบเลย
โอ้โหจบเลยครับจากจะได้ ประตูตีเสมอเป็น 3-3 เสียประตูที่4ครับลูกนี้ต้องให้ครับจังหวะสวนกลับมาครับ โดนรุมอยู่3หวดก็ไม่อยู่แล้วยิงด้วยขวายิงคมมากครับที่เสา2เป็นจังหวะที่เตะสกัดมาแล้วมาถึงเคตันซิวาพอดีครับแหวก2แล้วยิงด้วยขวาครับโอ้เด็ดขาดมากครับลูกนี้
4-2 ที่เมืองทอง ยิงหนีห่างออกไปอีกครั้งหลังจากที่สระบุรีไล่มา 2-3
ก็
แล้วก็จบเกมครับเป็นนั้นว่า ทางเมืองทองมาเอาชนะได้
สระบุรีขึ้นนำก่อนนะครับจากปฐมชัยเสือสกุลก่อนเมืองทองได้3ประตูจากสารัชอยู่เย็นคีตันซีวาและมาริโอยูรอฟสกี้ครับ5นาทีสุดท้ายครับเบอร์นาร์ดองรียิงไล่มาเป็น2-3แต่ว่าช่วงทดเวลาครับคีตันซีวาปิดกล่องเป็น4-2ครับจบเกมครับสระบุรี2 SCG Muangthong United 4ครับ
ครับ ทั้งหลายทั้งมวลต้องชื่นชมน้ำใจนักสู้ของสระบุรีเลยนะครับวันนี้เล่นเต็มที่ได้เจอเมืองทองที่โอ้โหเหนือกว่าก็เลยทำให้ไม่สามารถมีแต้มได้เอาครับวันนี้เราสองคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ